ที่คลองรังสิตแห่งนี้สะพานแดงเนาะคุณลุงเนาะ ในนามของศรียานนท์พ.ศ. 2537
โอ้แชมป์แชมป์แชมป์
แชมป์นะครับ เรือศรียานนท์โรงเรียนในร้อยตำรวจสามพราน
ยุคนั้นยุคเผ่าศรีอานนท์
เอาละ
ยุคตำรวจนะเผ่าศรีอานนท์
ก็คงจะมีอยู่2 ปีนะครับปี1ปี2ปี3ปี4ที่ได้พาย หลังจากนั้นก็ มีแต่เรือไม่มีคนพาย
ไปไหนเอา
ตำรวจภารกิจมาก
โอ้
<laughs> นิ่งนะครับพี่น้อง
ฉะนั้น ของผิดกฎหมายพี่เบาๆกันหน่อยครับตำรวจจะได้มีเวลามาพายเรือ สอนชัย เจอพอพิชิต ที่ผมเรียกเพื่อให้มันกระชับครับพี่น้องครับ สอนชัย ร่องน้ำแดงซ้ายมือท่านผู้ชมพอพิชิตขวามือท่านผู้ชม ร่องน้ำน้ำเงิน
เป็นรอบล็อกครับ
ออ ก มา
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับรอบรองชนะเลิศในประเภท55 ไฟฟ้าครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสอนชัยทำนาวาดูที่ว่าร่องน้ำแดงเสื้อหลากสีแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินดูที่ว่าเที่ยวนี้จะผ่านดีกี่ได้หรือไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำแดงสอนชัยทำนาวาดูที่ว่าพรวิชิตเทพงศ์สีร่องน้ำน้ำเงินใส่เสื้อสีฟ้าสดใสดูที่ว่าเที่ยวนี้แต่จะพายสดใสหรือไม่
เอาแล้วจะพายตกใส่หรือไม่ต่างคนต่างพายต่างคนต่างจับอยู่ที่ว่าโฉนใจไอ้ทัพตะวันใส่เสื้อเศรษฐีมณีเจ็ดแสนโดยท่านนายกอุทิศมณีสินท่านรองบุญเรืองสอนชัยจากตำบลหนองกิเพชรอำเภอหัวลินจำลาบโดยเฉพาะท่านรองประยูรมณีเนตรเป็นกำลังใจให้เอาแล้วว่าเที่ยวนี้ผลลุยคิดจากพิษณุโลกจะทำได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยตอนนี้แจ็คกี้ก็อยู่ในรุ่นน้ำมันนั่นก็คือพอพิชิตเริ่ม steam เล่น steam active ขึ้นมา active ตัวขึ้นมาตอนนี้พอพิชิตเริ่มแซงแล้วพอพิชิตเริ่มแซงสอนชัยตกลงไปสอนชัยตกลงไปแล้วสอนชัยวางพายให้พอพิชิตไอ้แจ็คกี้หนี
เข้าเส้นชัย ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินให้พรพิชิตเทพองค์อินเป็นเรือชนะพรพิชิตที่เทพองค์อินเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
จากเต็งจ๋าหล่นลงมาอยู่กสอง อดีตดาวค้างฟ้าพุทธศักราชปี 2551 โด่งดังไปเต็มประเทศเป็นแชมป์วัดท่าหลวงและอีกหลายๆสนามดีกรีแชมป์สนามระดับประเทศไทยเป็นมาแล้ว เรือล่องน้ำน้ำเงินเจ้าขุนเนรยุคนั้นสมัยเรือขุนเจ้าขุนเนรวัดบางพระบางแก้วฟ้าก็ไม่ธรรมดาครับลุ่มแม่น้ำนครชัยศรีสิทธิ์หลวงพ่อปั่น ทิตะ คุโน ดูว่า จะกลับมาดังเหมือนเมื่อก่อนได้หรือไม่ลงพายแล้ว ระหว่างเรือนครปฐมกับเมืองปทุม สิงห์ปทุม
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ตราสิงห์ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ตราสิงห์ออกมาแล้ว
ชัย
มาแล้วจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าดูที่ว่าเที่ยวนี้เรือปทุมธานีอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีดูที่ว่าสีแดงเลือดหมูดูที่ว่าใส่เสื้อลีโออยู่ร่องน้ำแดงแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเจ้าคุณเดเจ้าคุณเดเรือแดงเรือจากนครปฐมบวกกาฬสินธุ์บวกกาฬสินธุ์ดูที่ว่าเจ้าคุณเดกาฬสินธุ์เจ้ามาใส่เสื้อสีชมพูสดใสดูที่ว่าอยู่ร่องน้ำน้ำเงินจะเปิดไหลพี่ขยี้ปทุมได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ขยี้ประตูได้ไปหนอเจ้าขุนเดนล่องน้ำสีน้ำเงินใส่เสื้อสีชมพูว่าสีปทุมสีปทุมล่องน้ำสีแดงใส่เสื้อสีเลือดหมูนี่แหละเอาทีเที่ยวนี้สีปทุมจะทำได้หรือไม่ได้ตาโขนต่างปี้ต่างคนต่างอัดเที่ยวนี้เขาบอกว่าขอเที่ยวเดียวขอเที่ยวเดียวก็ไม่ว่ากันเอาเจ้าขุนเดนเที่ยวเดียวยังไงก็พายให้สุดสนามสิงห์ปทุมหนีแล้วนะจ๊ะจะบอกเฮ้ย
มาแล้วสิงห์ปทุมหนีแบบนี้สบายสบายครับพอได้พายสิงห์ปทุมใส่เสื้อลีโอเริ่มพายดีกันมาเริ่มพายดีกันมาพายแบบสบาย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 แล้วทั้งคู่ทั้งสองลำก็เข้าเส้น
ใช่ ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับสิงห์ปทุมเป็นเรือชนะสิงห์ปทุมเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ร่องน้ำแดงจะอยู่ซ้ายมือ น้ำเงินจะอยู่ขวามือในจอ นะครับ ขอบคุณครับเรือทุกลำถอยหลังไปที่ต้นทุนแล้ว
ก็สิงห์รังสิตอยู่ร่องน้ำแดงครับพี่น้องใส่เสื้อเป็นทีมเวิร์กอยู่ร่องน้ำแดงจะอยู่ซ้ายมือท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
เดี๋ยวนี้ท่านนายกโบลิ่งดูให้ดีเดี๋ยวท่านจะโดดน้ำ
สำหรับท่านที่อยู่ดูอยู่ต่างประเทศ
ออกมาแล้วจ้า
ฝากข่าวถึงคนที่ดูอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะดูที่ฮ่องกงก็ดูแล้วครับว่าสิงห์รังสิตอยู่ซ้ายมือท่านผู้ชมใส่เสื้อเป็นทีมใส่เสื้อเป็นทีมนะออกตัวออกสตาร์ทได้ดีกว่าเล็กน้อยได้ดีกว่าเล็กน้อยลื่นไหลกว่าเอาละไว้ตามมาเลยตามเลยคู่ต่อสู้ก็คือสุพัฒนากรไอ้เคจากราชบุรีเหลือมีหลายเหลือมีหลายสิทธิ์หลวงพ่อสำเภาสิทธิ์หลวงพ่อสำเภาพ่อสำเภานครราชผ่านไปแล้วลูกหลานได้ตั้งมาเป็นมงคลนามว่าพระครูสุพัฒนากรพระครูสุพัฒนากรดูว่าไอ้เคมีหลายหลายจะหมดกี่เที่ยวหนีแล้ววะ
เอาละครับเอาละครับบอกแล้วครับว่าสิงห์รังสิตนั้นไม่สนใจใครทั้งเพครับในสนามนี้ไม่สนใจสนใจอยู่นายกโบลิ่งคนเดียวนายกโบลิ่งคนเดียวแล้วสิงห์รังสิตก็นำมาช่วงตัวนะครับมาหนึ่งช่วงตัวแล้วไม่ยอมครับ ยองคู่ต่อสู้บอกพอออกเรือมันก็ไปแล้วเว้ยจะทำยังไงทันจะทำยังไงทันแล้วสิงห์รังสิตก็จะค่อยพายมาพายมาพายแบบสบายใจเฉิบพายแบบสบายใจเฉิบแล้วสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตก็ผ่านม้วนเดียวม้วนเดียวจบท่า
พอ
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับสิงห์รังสิตไปเลยชนะสิงห์รังสิตไปเลยชนะครับพี่น้อง
เรือออกเรือแล้วไอ้คนเสื้อม่วงเรือฝั่งนี้ตกกระจายอ่ะ
ได้ยินแล้วนะสิงห์รังสิต
ไอ้หามันออกไงว่าไปเลย
ต่อไปนี้ พายชนะ เสียเบนนครรังสิตมีรางวัลให้ทุกเที่ยว
อ้าว
แสดงว่าอีเที่ยวเมื่อที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเรื่องเก่าก็ขอมันผ่านไป
เท่าไหร่ไม่รู้
เที่ยวไม่เกี่ยวกับเที่ยวเมื่อกี้
บินฟรี บินฟรี
อ่ะสีสตึกนี่มาจากเมืองปราสาทหินอีกแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
ซึ่งมีภูเขาไฟเนี่ยยุคเก่ายุคแก่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเมืองกีฬา
ครับผม
คนที่เล่นกีฬาเก่งๆเมืองบุรีรัมย์เยอะแยะตะแปะไก่ครับสีสตึกอยู่ในลู่น้ำน้ำเงิน ลู่น้ำน้ำเงินและซ้ายมือ ขวามือท่านผู้ชมส่วนลู่แดงจะเป็นซ้ายมือท่านผู้ชมนามเรือว่าพรปูกลมฝีพายของสกลนคร ต้นกำเนิดของสกลนครฝีพายที่โด่งดังเริ่มมายุคนี้หน้าที่ยก ให้กำจัดคุณกำจัดแต่ในท้ายจากสปป.ลาวซึ่งกำจัดไปเป็นโค้ชให้สปป.ลาว
อ๋อ
ตอนนี้คนไทยเราก็มีพี่หน่วย
ครับคำนวยบางมา
ป๋าหน่วย มีคุณ กำจัด
กำจัดนี่แหละครับเป็นโค้ชของสปป.
ครับ
ตอนนี้
ลาว
เรือเข้าทุ่นแล้ว
ครับ ออก ออกออกออกมาแล้
เอาละเว้ยพ่อแม่พี่น้องโคตรจะมาเลยเรือลำรองชนะแล้วเรือรองชนะแล้วดูว่าใครชนะใครชนะสองสามเที่ยวออกไปยิงกันแล้วใส่กันแล้วกันเป็นไปดูว่ากูไหวมาปูอยู่ไม่ได้กระเด็นกระดอนลอยแม่แดงลอยแม่แดงเอาเลยพอปูกันพอปูกันใส่กันสีตะตึงสีตะตึงใส่กันพอปูกันสีตะตึงกันตะตึงสีตะตึงกันตะตึงบุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์มาบุรีรัมย์มาบุรีรัมย์มาสู้ได้ไม่ได้สู้ได้ไม่ได้ดีมากพอปูกันกำจัดกำจัดหิวหิวได้ไม่ได้
ว เอาละเว้ยเอาละเว้ยเกิดอะไรกับสีตะตึกครับมันออกเรือมายังออกอยู่ยังออกยังตามไม่ทันไม่รู้ไปไหนครับไม่รู้ไปไหนเอาละครับสีตะตึกสีตะตึกขึ้นทำทำไมขึ้นทำทำไมเพื่อกำจัดเพื่อกำจัดเพื่อกำจัดอัดกันไปกดกันไปเอาละเว้ยอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้ว
ว่าอะไรจะเกิดว่าเกิดได้แล้วเลยร่องน้ำสีสตึกมาเที่ยวนี้ในร่องน้ำเรือตะไฟตะปีตะไฟตะบนตะวันตะบนแล้วมาเลยพรปูก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ท้อว่าแล้วพรปูก็เพื่อ ก็รวดเข้าเส้นชัย
ประกาศผล ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่ธรรมชาตัดสินให้ร่องน้ำแดงครับพรปู่กรมไปเลยชนะพรปู่กรมไปเลยชนะครับพี่น้อง